นั่นน่ะถังขยะ เออเยอะว่ะ
เร็วชิโร่มาเร็ว มีเน็ตไหม โอเคมีเน็ต
ดูยังไงว่ามีคนดูหรือเปล่า
ชิโร่มาเร็วมาเร็วมาไฮไฮที่กล้องเร็ว ไฮไฮ
ไม่ต้องก็ได้นะ
ไฮไฮเร็ว มีคนคิดถึงเองเยอะเลย ไม่ใช่ไฮไฮนู้นนี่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  ชิโร่ ไฮไฮ ไม่มันกำลังมาละ
ขึ้นสี่ ขึ้น 4G 5G แล้วไม่ต้องแชร์แล้ว
ชิโร่ชิโร่เร็วชิโร่น่ารักไหม เฮ้ยมันค้างเลยอ่ะแม่ อันนี้ไม่ขึ้นเลยอ่ะ กลับมายังกลับมาแล้วมีเน็ตละ
แล้วอะไรอ่ะ
เห็บเหรอ
น่าจะดินน้ำลมไฟ เอาคนให้ดู เอ็งทำหน้าอะไรของเอ็ง เอ็งดูดิ เอ็งทำหน้าอะไรของเอ็งอะ What are you doing? เออ ทุกคนใครบอกว่านี่หมาชิบะ เอชิบะของปลอม ตัวนี้ชื่อ วอลแคน วอลแคนลุกหน่อยลุกหน่อย เอ็งลุกหน่อย ลุกหน่อย ลุกหน่อยลุกเร็ว ลุกหน่อย ลุกหน่อย
ฉันร่อนมาเนี่ย
ทุกคนมันไม่ยอมลุกอ่ะ
ต้องจกพุงมันมันถึงจะลุก
เดี๋ยว ไม่ยอมลุกอ่ะเอ้ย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 ลุกดิ
จกพุงจกพุง
ลุกขึ้นมา
เออ
โอ้ ทางหมดของข้า
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ใช่ไหมคะ เราจะสู้ชิโร่ได้เฮ้ยอย่าไปงับ
เอ้ยอย่าไปงับหน้า
ใช่ดูนู่น
ขอแค่นั่งลงขอแค่ นั่งลง
เอาแค่นั่งลงนั่งลงเร็วนั่งลงเร็ว มัมมัมดีกว่า
ชิลอนบิดบิดบิด
เฮ้ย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  เฮ้ยเอ็งจะกัดข้าทำไมเนี่ย
วาแคน
ชีร่อนเคยขาวไหม
นั่งลง วาแคน นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงวาแคนนั่งลง
จะสู้ชิลอนได้นะ แต่จะน่ารักสู้ชิลอนได้นะอันนี้เรามานี่เร็ว
เออ
เข้ามาหาผู้คนเร็ว ไหนมาโชว์ดิ
เจมันนั่งลงเจมันนั่งลง
ไหนมาโชว์ดิว่า เราเก่ง
มันงอมเลย
ไหนใครว่าว่าเราตัวไม่ขาวไหนโชว์เขาสิเราตัวขาวนะ เออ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  เราตัวขาวนะแต่หน้าเราไม่ขาว
มาเร็วเร็วเร็ว
ฝนเดินมาเลยลูก ดิบบังมือบัง
ใช่ไหมน่ารักไหมทุกคนขาวสุดแล้วใช่ไหม นี่มีหมาเน่าด้วยเฮ้ย
อาบน้ำทุกวัน ชีร่อนอาบน้ำทุกวัน ชอบไปนอนไอเนี่ยนอนสนามหญ้า
น่ารักเนาะ น่ารักเนาะเองมองพื้นดิมองพื้นดิคนเห็นแต่ตรงนี้เองเขาก็หาว่าเองตัวไม่ขาวดิ ดูดู ดูดูดู
ดูมัน ดูมันเออ
น่ารักเนาะ
โอ้ยสงสาร
ดูดู ดูมันทำหน้าทุกคน ตลกมาก โอเคดูหายใจลำบาก ดูหายใจลำบากไม่ใช่มัน เอ้ย แบบว่าเลี้ยงยากที่สุด โอเคอ่อนลิ้นห้อย หน้าเหมือน หมาไอ้นี่ป่ะทุกคน หน้าเหมือนหมาบางแก้วป่ะ
ไม่เหมือนเห
ชีรอนมานี่เร็ว
มือนหมาวัด
มาเร็ว มาเร็ว นี่ไงเห็นไหมชีรอนขาวเฮ้ยเองไม่พอใจจะมากัดข้าทำไมเนี่ย ทำไมมันต้องกัดชีรอนด้วยอ่ะสงสารชีรอน
มันเล่นกันมันเล่นกัน
ชีรอนไม่เล่นด้วยนะ
ชิล่ามันเป็นพี่ไง
เนี่ยข้าไม่เล่นกับเองนะ
ชิล่ามันเป็นพี่ไงมันไม่ทำน้อง
ข้าไม่เล่นกับเองนะ สงสารชิรอนนะ
วอแคน
โอเคพอแล้วไม่เอา
วอแคนไม่แกล้งพี่ชิลอนนี่วอแคน วอแคน
โดนลุม หมาแทะแปลว่ามันรักจริงหรือเปล่าขอไม่ต้องรักก็ได้ มันนี่พูด ดูดู เฮ้ย อย่าตีกันเราเป็นพี่น้องกันดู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  หมาตัวใหม่แล้วครับ ไม่ใหม่นะ ใหม่ไหม
5 เดือน6 จะ6 เดือนแล้ว
5 เดือนจะ6 เดือนแล้วไม่ใหม่แล้วหนูแค่ ไม่ได้มาไลฟ์อัปเดตเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนถามหาว่าเป็นดีเป็นอะไรยังไง
ไม่ได้กลับบ้าน
ก็เลยไม่ได้ไลฟ์บอกว่าแบบว่ามีน้องใหม่นะคะ
มันฟัดอะไรกันเนี่ย
เอ้ย
เล่นกันเล่นกัน
ชิรอนไม่เล่นด้วยใช่ไหม
วอแคนวอแคน
ชิรอนบอกเขาไปว่า
วอแคนไม่เอาลูกวอแคนวอแคน
วอแคนมาหานี่มาหาแม่
ชิรอนมาอยู่กับพี่ดีกว่าใช่ไหมจ๊ะใช่ไหมจ๊ะ
หาแม่นั่งลงนั่งลงเองอะนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เนี่ยเออเนี่ยดูดิเนี่ย
Say hi เร็ว hi hi เร็ว hi hi เร็วมาเร็ว hi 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 เร็ว เร็วชิรอนมา hi hi เร็ว เร็วมา bye bye ก่อนมา bye bye ก่อน Come on มา bye bye ก่อน bye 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 เร็วใช่ bye bye เร็ว bye bye ก่อนไอ้ ใช่มา bye bye เร็ว bye bye ไปแล้ว ทำไง bye bye ไปแล้วทำไง ไม่ไหวแล้วดู มาหูบิน
โดนแกล้งเยอะ
หูบินหูบินหูบิน
วอแคนอยู่กับแม่นิ่ง
หูบินหูบินหูบิน ใช่ไหม เหนื่อยแล้วยัง สวัสดีค่ะ น้องชิโร่น้องชื่อชิรอนทุกคน ชิรอนไม่ฟังโฮปเลย ชิรอนแบบ
วิ่งไปแล้ววิ่งไปไหนแล้ว
ไม่ฟังใครทั้งนั้นชิรอนอยู่คนเดียว
วิ่งไปไหนแล้ว
เฮ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับลิงค่ะ ชิรอนกลับมานั่งชิรอนเร็วเร็ว ชิรอนมาตรงนี้มาตรงนี้
ตรงนี้มันมีแอร์
ขอบคุณสำหรับลิงค่ะ เนี่ยต้องกดนิดนึง น่ารัก
ชิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
รอนเป็นมาติ ไอ้
เชื่อรำคาญยัง เฮ้ยชิรอนน่ารักอ่ะจริงน่ารักมากแต่อาจจะรำคาญเริ่มรำคาญแล้วใช่ไหม เอ็งเริ่มรำคาญแล้วใช่ไหม แกะของขวัญเรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้
มาได้เลยหนูมาได้เลย
มาเลยหนูมาเลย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 
มาทางนี้มาได้เลยอู้มาทางนี้หนู มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มา
น้องกับชิรอนแรงจริง
อืม
จริง
มาเลยเร็ว
จริง เองอะ
อุ้ยยุงยุงยุง
ยุงกัดแล้วอ่ะเข้าบ้านก่อน
ชิรอนโตไวมากภาพจำคือตอนตัวเล็กใช่ก็ตอนที่ซื้ออะเขาบอกว่าตัวเท่าขวดน้ำอะทุกคนแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นขวดน้ำแกลลอน ไอตัวเท่าแกลลอนอะ
ตอนนี้ตัวเท่าถังขยะ
ขวดเท่าแกลลอนเออตัวใหญ่เท่าถังขยะ แต่ชิรอนน่ารักมากทุกคนพอชิรอนโตชิรอนไม่กัดไม่แบบมันไม่คันฟันแล้วอะมันน่ารักมากแบบว่านอนสอนง่าย
โตแล้วเป็นไอ้นี่
นิ่งๆเลย
เดี๋ยวนี่ผ่านให้
ถังน้ำมัน
แม่บ้าน
แต่ไอ้นี่มันยังไม่พ้นสภาพวัย ที่ต้องแบบมีวุฒิภาวะยัง พอแค่ยังไม่มีวุฒิภาวะแต่ชิรอนมีวุฒิภาวะละ
เพิ่งมีเองชิลอนอ่ะ
เออ
แล้วลูกไปไหนแล้วนะ ลูกไปไหน
เอาไปไหนแล้ว
จะเดินเหรอเดินไหมคะ
เอาอะไรคะ อ๋ออยู่ไหนอะ
ยูเอาที่วางโทรศัพท์ให้หน่อยดิ
ได้ พี่อ่ะ
ชิรอนเป็นหมา senior แล้วเหรอใช่แก่สุดในบ้านปะไม่แก่สุดในบ้าน ยังมีเอนโซอยู่ที่แก่ใช่ไหมใช่ไหม มีเอนโซแก่กว่า แต่ว่าเอนโซปล่อยออกมาไม่ได้นะคะเพราะว่า น้องค่อนข้างดุ แต่น้องแบบว่ารักหนูมาก ชิรอน ชิรอน คิดถึงน้องเหมียว คิดถึงน้องเหมียวเหมือนกัน เราไปบ้านน้องเหมียวเราไม่มีเน็ตให้ใช้อ่ะ ดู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 ทำหน้าทำตา ดูทำหน้าทำตาทุกคน
เกี่ยวของ
ไม่เอา
พักด้วยเหรอ
ลง
มีตรงป้ายโต๊ะอะ
Do you mind closing the live for me?
ไลท์อะไร
หัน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 เอามือปิดไลฟ์แป๊บนึงแล้วค่อยลองเปิด
ปิดไลฟ์แป๊บนึง
อ๋อ
Excuse me, everybody.
ตรงเนี้ยตรงตะกร้าเนี้ยลูกเอาพัดลมลงไปตั้งบันได
Yes, mom.
ลงไปตรง บันได
Give me a sec. Give me a sec. Give me a sec.
Y2K มาก
All right. Okay, that's too much.
แรงไปเบอร์หนึ่งก็พอ
มาสามตัวสามสายพันธุ์
ไม่โดนเบอร์หนึ่งไม่โดน
I'm done.
จริงๆทุกคนรู้ไหมว่ามีสี่แต่อีกตัวหนึ่ง
หมุนแล้ว
โดนอีกมามี เอนโซที่แบบโดนขังไว้ฝั่งหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีอีกตัวโดนขังไว้อีกฝั่งหนึ่งเพราะแต่อีกตัวที่โดนขังไว้อีกฝั่งหนึ่งเพราะว่ามันดื้อเกิน แต่ทุกเอ้ยมันแรงไปอ่ะมันเสียงมันเข้าไลฟ์อ่ะ
Yeah, close the door.
ถอยหลังไปถอยหลัง
ใช่ไหมครับชิลอน week นี้เหงาเลยไม่มีงานวงเอองงเหมือนกันว่าทำไม week นี้ถึงไม่มี งานอะไรเลยนะทำไมถึงไม่มีโรดโชว์ทำไมถึงไม่มี theater นะ แปลกๆไหมทุกคน ใช่ไหมชิลอน ทุกคนชิลอนน่ารักมากหนูอยากให้ทุกคนได้ดู โอ้ยลมแรงมากเลย
น่าปิดนะ
ไม่เปิดดีกว่าปะ
โอเค
แต่ว่าชิลอนฟินเลย กดเอาว่าอยู่กดลงไหม ใช่ไหมชิลอนชอบแบบนี้
กดลงละ How's that?
ใช่ไหม
Still?
อ๋อให้มันไม่เหวี่ยงก็ได้นะ
หืม
คิดถึงบีทีแล้วจัดอีกเลยเหรออีกแล้วเหรอ ดูชิลอนดิทุกคน เราแค่นอนสบายมาก ใช่ไหมจ๊ะใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะ แล้วคนรู้ไหมว่าเยนี่ชอบพา ชิลอนออกจากบ้าน มันยังออกอยู่ปะ
ไม่แล้ว
ทำไมอะ
ก็เพราะว่า มันมุดไม่ได้แล้วตัวมันอ้วนขนาดนี้ ไอ้บอกแค่นั้น แต่ชิลอนมันยังมุดได้อยู่แต่มันไม่ไป
Color Con มูยังมีอีกไหมนะ โรโชเอา Color Con หนูไม่มีแล้วนะคะผมครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้าย ชิลอนตัวโตขึ้นบ้างไหมอยากอุ้ม ตัวใหญ่มากใช่ไหมเอ็งตัวโตแล้วใช่ไหม ไม่ได้แบบเป็นหมาเด็กแล้วอะ เป็นหมายักษ์ แบตหมด มีใบอุ้มชิรอนไหมน่ารักเนาะทุกคน
ตอนแรกตอนแรกที่ซื้อ
เออตอนแรกที่ซื้อชิรอนตัวแบบแค่เนี้ย คิดถึงน้องฮกครับ คิดถึงเหมือนกันหนูยังไม่หายหวัดเลย หนูน้ำมูกยังเยอะอยู่เลย อยากเล่นกับน้องวอลแคนอยากเล่นจริงเหรอ
เธอเธอเธอ
อาโฮไม่ได้ไปไอ ลำปางเดือนหน้าหรอไม่ได้ไปค่ะ หนูไม่ได้ไปนะคะ จำตอนน้องชอบมุดโซฟา <laughs> เป็นหวัดนานมากไม่รู้ทำไม ใช่ไหมชิลอน อย่างกับเป็นหวัด จริง spoil Confession หน่อย spoil อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรให้ spoil เลย หนูยังไม่ได้ฟังเวอร์ชันไทยเลยค่ะ แต่คนอื่นอาจจะได้ฟังแล้ว <laughs> แต่หนูยังไม่ได้ฟัง
ไปฉีดยาฉันสิ
นี่ก็ยังไม่หาย
ไม่ไหว
ต้องให้ไหม ต้องให้ไหม
ต้องให้ต้องให้
ต้องให้เหรอ เอ็งทำไงกับสิ่งนี้ เอามาคืนหน่อย ขอบคุณครับ เอาไม่เอาไม่เอา ยังไงอะจะทำไงกับสิ่งนี้
มันจะเดินวนไปวนมา
หรอ เพื่ออะไรอะ
ไม่รู้ มันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็นั่ง
แล้วไม่มีให้ชิรอนเล่นบ้างเหรอ
คิดว่ามันไม่เล่น
เนี่ย ให้บอกชิรอนไม่เล่น ใช่ไหมชิรอนก็เล่นด้วยนะ ชิรอนเล่นไหม เล่นเล่นไหม ชิรอนอาบน้ำทุกวันนะ หนูขอ clarify อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าชิรอนอาบน้ำทุกวันจริงๆแล้ว แต่ว่าอาบแล้ว
เช้าคือขาว
อาบแล้วเช้าก็ไม่ขาวก็เป็นแบบนี้แหละ
ขาวกว่านี้หน่อย
พรุ่งนี้เช้าก็อาบน้ำ แค่สีน้ำตาลปนๆดำแดงแปลกแฮะ คือ ไม่คือน้องกำลังจะผัดขนนะคะ ตรงนี้ก็เลยดำปกติไม่ได้เป็น ชอบไป ที่หนึ่งชิ้นละเนาะ เรียกว่าขาวครับ ขาวได้อยู่แหละ บอกแล้วบ้านหนูซื้ออะไรมามันไม่ขาวหรอก ซื้อแมวมาขาวยังไม่ขาวสักตัวเลย ชิลอนไม่เล่นกับหนูแล้ว ชิลอนนิ่งแล้ว แต่ว่าแบบหนูเคยกลับบ้านมาหนูก็แบบบ๊ายบายอย่างงี้ใช่ไหมแล้วชิลอนก็แบบยืนสองแขน ยืนสองขาแล้วก็บ๊ายบาย ใช่ไหม ไป มาโชว์ทุกคนหน่อยว่าเองทำอะไรเป็นบ้าง มาเร็ว คือมันจะมีความแบบว่า
ใช่ก็ต้องหลบ
ลำเอียงนิดนึงเพราะว่าแบบว่าเวลาแบบว่าคนในบ้านสอนน้องหมาให้ทำนู่นทำนี่ใช่ปะแล้วก็จะได้
ใช่
treat เป็นขนมใช่ปะแต่ของชิลอนอะไม่สอนเลย ทุกคนก็คือให้ treat เลย โดยที่ไม่สอนไม่อะไรเลย แบบเหมือนมองชิลอนเป็นแบบว่าป้าแก่อะครับไม่ต้องสอนอะไรแล้ว <laughs> สอนไปก็ไม่ได้รู้เรื่องหรอกอะไรอย่างงี้ อ่ะบ่อยแต่ไม่ใหม่ ใช่ไหมเองอาบน้ำทุกวันเลยใช่ไหม ไหนเองบอกเขาไปเร็วเองบอกกับสื่อไปเลยว่าเองอาบน้ำทุกวันเลย เองอาบน้ำทุกวันเลยใช่ไหมแต่เองไม่ขาวขึ้นเลยใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมครับ เพราะอะไรเองบอกเขาไป เองบอกเขาไปว่าทำไม ถ้าบอกขึ้นมา ฮาร่ากับซอนน่าโอ้ยสบายดีค่ะ ฮากาเซน่าซอนน่าสบายดี ป้าแก จริงไม่มีใครสอนเลย พี่เสียดายปีนี้พี่ผมไม่พาฉันออกงานไม่มีใครจ้างไง ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ บอกพี่ๆเขาไปเร็ว เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แกขยับทีแกก็เหนื่อยที ไม่พาออกนอกบ้านไหม ไม่ค่อยได้พาออกค่ะเพราะว่าน้องอยู่ในบ้านน้องก็วิ่งวิ่งแบบเพราะว่าปล่อยวิ่งที่สวนเลยนะทุกคนวิ่งได้ทั่วบ้านเลย ชิลอนเป็นหมูเด็ก เอ็งมีคนบอกเอ็งเป็นหมูเด็กอ่ะเอ็งยอมรับไหม เอ็งเป็นหมูเด็กอ่ะ หมูเด็ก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  พอแค่เหมือนสมาธิสั้นเนาะ หมูเด็กหมูเด็กไอ้หมูเด็ก บ้านที่หมาบ้านนี้ชอบ โอ้โหอุ้มเอาแค่หน่อยโอ้โห จะเป็นตัวเดียวที่หนูไม่อุ้มเพราะว่ามันยิ่งกว่าคำว่าดื้ออะ ใช่ไหม ชิรอนนิ่งมาก ฮิปเชนนี่คือเหมือนฮิปโปเลยฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่อันนี้เป็นฮิปเชนโอ้โหตัวมันใหญ่ สิ้นเดือนหน้ามีจัดงานฮาโลวีนไหมต้องรอดูนะคะ มา hyper หรือเปล่าเออใช่ แล้วถ้าข้าถือเองทำไงกับขวดที่ข้าถือ ไม่ว่าใครโอ้โหจริงลองขี่ไหมเออ ดูดู ดูมีคนฟินด้วย เดี๋ยวจะไปแล้วทุกคนมาแค่อยากให้ทุกคนดูความน่ารักของชิลอน เพราะว่าน่ารักจริงขอบใจครับพี่ผิดเองที่ถามโอเค น้องยังเป็นหมา junior เกินได้ของแพงๆจะไปสู้อะไรใช่เหมือนแมวอ่ะสู้ทิชชู่ไม่ได้ทิชชู่ชนะเลย หน้ามันเหมือนชิบะไหมทุกคนตอบให้ชื่นใจหน่อย ชิลอนเดินบ้างไหมลูก ให้ดูชิลอน ให้ดูชิลอนดูแบบ ฟินมากไปดู ฟิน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  ชิลอนฟิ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 นแต่โดนน้องถีบอยู่ ดูน้องดูน้อง ดูพี่ หนูต้องจัดฟันนะลูกฟันหนูไม่ตรงอ่ะ ใช่ฟินตรงที่โดนถีบนั่นแหละ เชลอนนิ่งขึ้นนิ่งขึ้นเพราะว่าอายุนะหนูว่า นิ่งขึ้นเพราะอายุจริง สวัสดีครับ จ๋า อะไรครับ ช่างใคร มีนี่ของพี่จริงเหรอ เลิกสนเพราะเหนื่อย ดูเก่าจริงหมายถึงอะไรเก่า เฮ้ยชิรอนเล่นละ อะไรดูเก่าจ้ะ ชิรอนดูเก่า เองมีคนบอกเองดูเก่าอ่ะ มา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 ถึงตาข้าเล่นแล้ว หายป่วยไวๆ ได้เลยค่ะ เอาแค่นี้แหละมันจะเล่นด้วยแค่นี้แหละ นี่แล้วมานั่งพิงฉันอีกแกเป็นใคร เนื้อมาถือซื้อไหม เอาอะไรไปซื้อไป ที่บ้านครูเพียงทั้งหมาทั้งแมวเหรอใช่ค่ะ แมวจะอยู่บ้านนู้นค่ะ ส่วนหมาอยู่ทั้งบ้านหมาอยู่ทุกที่ทุกเวลา สวัสดีชาวโลกสวัสดี หนูอยากแย่งหมาเลย มันหรือเปล่าแย่งหนูเล่น ตอนนี้น้องรู้คำสั่งอะไรบ้างหรอ แล้วแต่เวลาค่ะ แล้วแต่เวลา แต่โคสนุกสุดละเหมือนแมวชอบเล่นกล่องเออใช่สอนวอลแคนเก็บขวดขายได้เลย ไม่มันเก็บแล้วมันไม่ขายนะมันเก็บไว้เอง ชอบขุดดินไหมชอบไปวิ่งตรงหญ้าไปเก็บอะไรตรงหญ้ามากทุกคน นี่หมา4ตัวค่ะ อยู่ตามพื้นที่ วอลแคนน่ะเป็นตัวที่ได้อิสระที่สุดแต่ชิลอนเพิ่งได้ออกมาวิ่งเล่น ไปเข้าบ้านแล้ว เอ็งเหมือนหมาน้องไก่เหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหม แขนเอ็งเหมือนน้องไก่เลย สอนให้น้องวิ่งไปเก็บบอล ชอบหูชิลอนมากทุกคนดูหูชิลอน หูชิลอนแบบ หูใหญ่มาก มาคุย เอา มันก็ต้องดูที่ว่าตัวไหนน่ารักกับเรา กลัวมันจะกัดเอาดีสมิง ครับ โอเค เชื่อว่าเหมือนมีหมาที่เป็นข้าวเหนียว คือตัวอะไรอ่ะ ชอบทำผมดีๆเลย เออหัวอิงซี่ไปหมดเลย เออนี่หัวยุ่งๆแบบนี้สิน่ารัก ใช่ไหม ใช่ไหม น่ารักไหม น่ารักไหมหัวยุ่งๆมานี่เราเชื่อมาให้คนดูดูเรา มานี่มานี่ อ้าว ไปเลย ไปไหน มานี่สิไปไหน ไปไหน ทุกคนไปแล้วหนูภูมิแพ้ขึ้นละ เดี๋ยวน้ำมูกมันจะไหลย้อย ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย ให้ดู ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะ Good night Good night เชื่อม Good night Good night Good night บ๊ายบาย ทุกคนดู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  ดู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  ดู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 จะเข้าบ้านจะเข้าบ้านจะเข้าบ้าน ไหนข้าจะเข้าบ้าน ให้ข้าเข้าบ้านหน่อย นี่ บ๊ายบาย